สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม Dummy Return ครับ
ครั้งหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อคูณออกธุดงค์บำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ภูควาย จนมีความคุ้นเคยกับชาวบ้าน และผจญกับภูตผีวิญญาณ รวมทั้งเสือโคร่งตัวเท่าม้าคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา เพื่อจะเอาชีวิตหรือเป็นอารักขาหรือเปล่า ไม่มีผู้ใดได้ร่วงรู้จิตใจเสือกับชาวบ้าน หลวงพ่อคูณได้รับความศรัทธาเลื่อมใสยิ่งนัก นอกจากท่านจะนำคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกเผยแพร่แล้ว หลวงพ่อคูณท่านยังช่วยเยียวยารักษาคนป่วยจากโรคร้ายต่างๆ ด้วยสมุนไพร ทำให้เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า แต่ภายใต้ความศรัทธาของชาวบ้านป่านั้น กลับไปขัดผลประโยชน์กับหมอผีอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่เคยทำมาหากินกับชาวบ้านมาช้านาน ซึ่งทำการรักษาด้วยวิธีการทางไสยศาสตร์ และสมุนไพรที่รู้มางูงูปลาปลา ทำให้อาการป่วยของชาวบ้านไม่หาย ต้องเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก มาทุเลาเบาบางลงก็ตอนที่หลวงพ่อคูณเข้าช่วยรักษาเยียวยา นี่แหละคือเหตุแห่งการอาฆาตลองดีหมายเอาชีวิต ขั้นแรกพวกมันทำด้วยวิธีเบาๆก่อน คือตกกลางคืน พวกมันจะทำเป็นผีไปหลอก เอาไม้ไปขว้างป่า หรือไม่ก็ทำเป็นเสือคำรามขู่เท่านั้น แต่ต่อมาเรื่องก็ลุกลามใหญ่โตขึ้น พวกหมอผีจึงตกลงกันเรียบร้อย เพื่อเดินทางขึ้นไปหาหลวงพ่อคูณที่กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่บนภูควาย โดยพวกมันขึ้นเป็นกลุ่มอย่างเงียบๆ ในขณะเดียวกัน หลวงพ่อคูณกำลังบำเพ็ญภาวนาอยู่ ก็มีความรู้สึกว่ามีคนไม่ต่ำกว่าสองคนกำลังเดินมายังกลดของท่าน ท่านนิ่งและเงี่ยหูฟังอย่างสงบ เพราะยังไม่ค่อยจะมั่นใจว่าเสียงเดินพางมานั้นเป็นคนหรือเป็นสัตว์ แทนที่ท่านจะกลัวจนหลนลาน กลับตรงกันข้าม ท่านกลับพินิจพิจารณาเพียงอย่างเดียว หัวใจของท่านหาได้วอกแวกใหม่ จากนั้นท่านก็ร่ายพระเวทขับไล่ออกไป แทนที่เสียงนั้นจะหยุดหรือเกิดปฏิกิริยาโต้ตอบ กลับเงียบ นอกจากเสียงเดินใกล้มาเป็นลำดับ จากนั้นท่านก็ได้ยินเสียงดังงึมงำสลับด้วยเสียงของก้อนหินหล่นลงใกล้กับกลดของท่าน มันเป็นอย่างนี้อยู่เกือบชั่วโมง แรกๆท่านก็คิดไปว่าเป็นการกระทำของพวกภูตผีวิญญาณ แต่พอมาวิเคราะห์อีกที หากเป็นการกระทำของพวกผีพวกวิญญาณ มันก็มีการตอบโต้บ้างแล้ว แต่นี่มันยังไม่ยอมเลิกรา ท่านจึงมีความมั่นใจว่าเป็นการกระทำของคนที่ไม่หวังดีอย่างแน่นอน ท่านจึงได้ตะโกนสวนกลับก้อนหินที่หล่นลงกระทบพื้น ด้วยเสียงงึมงำว่า พวกมึงมีอะไรกับกู ก็ออกมาพูดกันดีๆ พวกมึงต้องมาทำลับๆล่อๆกับกู กูรู้ว่าพวกมึงนั้นเป็นสัตว์ประเสริฐ กูคิดว่าพวกมึงก็คงออกมาพูดกับกูรู้เรื่อง บรรดาหมอผีเมื่อเจอไม้นี้ก็ชักไม่แน่ใจเสียแล้ว เพราะพระรูปนี้ไม่ใช่พระธรรมดาอย่างที่คิด เมื่อพวกมันคิดได้ดังนั้น ก็เผ่นลงจากดอยทันที แต่แทนที่พวกมันจะเกรงกลัว กลับกำเริมเสบสารหนักข้อขึ้นไปอีก
อย่างนี้มันต้องเสกหนังควายเข้าท้องให้มันตายไปเลย ในเมื่อมันมาทำลายผลประโยชน์ของพวกเรา พวกเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้เราทำกับข้าวไปให้มันกิน แล้วเอาหนังควายเสกไปให้มันรองนั่งกิน ถ้ามันกินเพลินเมื่อไหร่ หนังควายเสกของเราจะห่อตัวให้เล็กลง แล้วเข้าไปในท้องของมัน มันจะได้รับความทรมานที่สุด เมื่อหนังควายเสกไปบานในท้องมัน มันจะปวดอย่างที่สุดแล้วก็ตาย แล้วพวกกับข้าวเราก็เอาหนาม เอาพวกก้อนหินเสก เอาพวกก้อนหินเสกบังตามันให้เป็นข้าว เมื่อมันกินเข้าไป หนามก็จะแทงลำไส้ของมัน แล้วก็ทรมานตายในที่สุด พวกหมอผีทำแบบไม่รู้บุญรู้บาป มันไม่สนใจหรอกว่าการฆ่าพระฆ่าเจ้านั้นเป็นบาปมหันต์ มันรู้แต่เพียงผลประโยชน์ที่พึงได้เล็กๆน้อยๆ ความศรัทธาจากชาวบ้านคืนมาสู่พวกมันเท่านั้น และในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกมันได้เอากับข้าวไปถวายหลวงพ่อคูณบนภูควาย ด้วยใบหน้าที่ยิ้มระรื่น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เป็นการกลบเกลื่อน หลวงพ่อครับ กระผมนำข้าวปลาอาหารมาถวาย ขอท่านรับและฉันตามสบาย
มันพูดพร้อมกับถวายสำรับกับข้าว เอาเถอะ กูจะฉลองศรัทธาของพวกมึง แต่หลวงพ่อคูณนั้นท่านผ่านเรื่องราวแบบนี้มามากมายพอสมควร ท่านจึงรู้เท่าทันทุกอย่าง ก่อนที่ท่านจะรับสิ่งของจากผู้ไม่หวังดีนั้น ท่านได้มองสีหน้าและท่าทางด้วยจิตว่าพวกมันมาดีหรือมาร้าย ถึงจะรู้ท่านก็ฉลองศรัทธาอย่างเต็มที่ ไม่ปฏิเสธกับข้าวขาวหวานที่อยู่ในถาด จากนั้นพวกมันได้เอาหนังควายออกมาปู แล้วนิมนต์ให้หลวงพ่อคูณขึ้นไปนั่ง เพื่อฉันอาหารที่พวกมันยกมาถวาย ท่านก็ฉลองศรัทธาด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นท่านก็ได้นั่งพิจารณาดูกับข้าวที่อยู่บนถาดอย่างถี่ถ้วน พร้อมกับได้ร่ายพระเวทในใจ แล้วเป่าสำทับของไป เป็นการทำลายมนต์ดำของชาวบ้านแบบหนามยอกก็เอาหนามบ่ง เพราะหลวงพ่อคูณท่านเรียนผูกและเรียนแก้มาแล้ว ท่านจึงไม่หวั่นไหวอะไรแม้แต่น้อย และแน่นอนเมื่อพวกมันเล่นบังตาด้วยอาคม ท่านก็บังตาพวกมันบ้าง จากนั้นท่านก็ฉันอาหารอย่างอร็ดอร่อย
เสร็จกูแน่ พวกมันคิดในใจ แต่หารู้ไม่ว่าขณะที่ท่านฉันอาหารไปนั้น ท่านคอยระวังอยู่ตลอดเวลา ท่านไม่ประมาทแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว หนังควายเสกที่ท่านนั่งทับอยู่ มันกำลังหดตัวเข้าทีละนิดๆ ท่านก็คอยเป่าอาคมลงไป มันก็คลายออก สู้กันอยู่อย่างนี้จนกระทั่งท่านได้ฉันอาหารเสร็จ พวกมันก็เอาแต่ยิ้มด้วยความคิดที่ว่า เสร็จแน่ๆ กูฉลองศรัทธาของพวกมึงแล้ว อาหารที่เหลือพวกนี้กูฝากไปให้ลูกเมียพวกมึงกินกัน อย่าลืมนะ เอาไปกินฉลองศรัทธาของกูบ้าง เอาเอาไป แล้วพวกมึงกลับไปได้แล้ว ลูกเมียมึงคอย กูจะทำวัดสวดมนต์อันเป็นกิจสงฆ์ พวกหมอผีที่เอาอาหารมาถวายหลวงพ่อคูณ หวังจะฆ่าให้ตายด้วยคุณไสยหนังควายและหนามเสก แต่ไม่อาจจะทำอะไรได้ พวกมันจึงรีบลงจากภูควายกลับไปบ้าน แล้วนำอาหารสำรับนั้นให้ลูกเมียกินกันอย่างเอร็ดอร่อย แต่พอตกบ่ายเท่านั้นเอง บรรดาลูกเมียต่างพากันปวดท้อง ร้องโอดโอยปานจะขาดใจตาย พวกมันพยายามทำน้ำมนต์ให้ดื่ม แต่ก็ไม่หาย จึงจำเป็นต้องไปพึ่งหลวงพ่อคูณบนภูควายให้ช่วยรักษาเยียวยา พวกมึงพากันมาหากูอีกทำอะไร เฮ้อ แต่ก่อนที่พวกมึงจะทำทำไมไม่คิดกันบ้างหรือ พวกมึงคิดว่าพวกมึงวิเศษกว่าใครๆนะสิ เป็นไง พอโดนเข้าบ้าง กูคิดแล้วว่าพวกมึงจะต้องกลับมาหากูอีก
พวกหมอผีได้ก้มลงกราบ พร้อมกับสารภาพผิดที่คิดฆ่าพระฆ่าเจ้า พวกผมทั้งหมดสารภาพผิดที่คิดฆ่าพระฆ่าเจ้า พวกผมทั้งหมดสารภาพผิดครับหลวงพ่อ พวกผมเห็นผิดเป็นชอบไปจริงๆ พวกผมขออภัย หลวงพ่อยกโทษให้พวกผมด้วย และช่วยลูกเมียของผมด้วยเถอะครับ พวกเขากำลังได้รับความทุกข์ทรมานเป็นที่สุด อีกอย่างพวกเขาไม่มีส่วนรู้เห็นใด ๆ ในการกระทำของพวกผมเลย ถ้าหากท่านไม่ช่วยลูกเมียของพวกหมอผี แล้วให้เกิดความเวทนาสงสาร เออ กูจะช่วยพวกมึง เอากุศล ทีหลังพวกมึงสังวรเอาไว้บ้าง คนที่เก่งกว่าพวกมึงยังมีอีกเยอะ แล้วนี่พวกมึงบาปหนารู้ไหม ที่พวกมึงคิดจะฆ่าพระ ถ้าพวกมึงฆ่ากูสำเร็จ พวกมึงจะได้รับกรรมอย่างมหันต์พวกมึงจะได้ลงอเวจี เรียกว่าไม่ได้ผุดได้เกิดเลยทีเดียว เอาละพวกมึงไปตักน้ำมา กูจะทำน้ำมนต์ให้ลูกเมียมึงกิน เร็วละไม่งั้นลูกเมียของพวกมึงตายแน่ ก็เท่านี้เอง หลวงพ่อคูณก็เอาชนะใจของพวกหมอผี พร้อมสั่งสอนให้รู้จักบาปบุญและดีชั่ว จนได้รับความเลื่อมใสศรัทธาในเวลาต่อมา หลวงพ่อคูณจึงเปรียบเสมือนหนึ่งเทพเจ้าในหัวใจของพวกเขาทุกคนในหมู่บ้านชาวเขา ภูควายนับแต่นั้นเป็นต้นมา